สวัสดีครับวัยรุ่นหลังจากเมื่อวานเรา ถ่ายคลิปคันนี้เรื่องไอ้น็อตชุดบูชชุดแกนสปริงอาร์มถอดไม่ออก ที่เราพูดถึงไอ้ตัว ท่อน้ำมันแตกที่ว่าคันนี้มันเป็นปี 13 แล้วผมไปเบิกท่อของปี 14 ถึง 23 14 ถึง 22 มาให้เปลี่ยนก็มีคนถามมาใส่ด้วยกันได้เหรอ แล้วมันต่างกันยังไงคันนี้เป็นรถปี 10 12 13นี่แหละประมาณนี้แหละท่อน้ำมันพอดีท่อน้ำมันเขาแตก ท่อน้ำมันเขาแตก ซึ่งท่อน้ำมันเดิมสำหรับรถปี 2004 ถึง 2013 ท่อน้ำมันจะถ่ายท่อถ่ายน้ำมันเครื่องนี่คือเส้นนี้ มันก็จะวิ่งมา อันนี้ก็คือเส้นนี้ แล้วมันก็จะลงไปตรงกลางเครื่อง ตรงกลางเครื่องเลยก็คือใต้ท้องคือเวลาเราจะถ่ายน้ำมันเครื่อง นี่ก็จะโผล่ตรงนี้ แล้วก็เปิดน็อตถ่ายตรงนี้นี่ตัวถ่ายไหมอันนี้คือของปี 04 ถึง 13 มันจะอยู่ตรงนี้ เพราะว่ามันจะมุดลงกลางเครื่อง แต่คราวนี้ เรา ในเมื่อเราเปลี่ยนแล้ว เราจะทำให้มันเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้สบายยิ่งขึ้นก็คือเราเบิกของปี 14 ถึง 22ซึ่งถ้าเป็นของเดิมปี 04 ถึง 13เวลาท่อตัวนี้คือที่ใส่กับแทงออยไอ้ตรงท่อที่มันแตกคือฝั่งนี้พอมานี่ปุ๊บมาถึงตรงนี้ปุ๊บแล้วมันก็ท่อมันก็จะหักลงใต้เครื่องมันจะหักลงทางนี้ แต่ถ้าปี 14 ถึง 2 22ท่อมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วมันก็จะอ้อมมาฝั่งซ้ายตรงพักเท้าซ้ายแล้วก็ งอล็อกกับเฟรม ใครอยากรู้ว่า ใส่แล้วใช้ได้จริงไหมเดี๋ยวมาดูกัน คราวนี้ก่อนที่เราจะมาเปลี่ยนท่อเราก็จะต้องทำการ ถ่ายน้ำมันเดิมออก เราต้องหากระป๋องสะอาดมาลองเพราะว่าเราจะต้องเติมกลับไปเราไม่ได้ถ่ายทิ้งเพราะเขาไม่ได้สั่งเราก็จะต้องถ่ายน้ำมันเดิมออกมาก่อนเพื่อที่เราจะถอดท่อ เราดูการถ่ายน้ำมันเครื่องรถปีเก่า มันจะต้องมุดไปข้างล่างถึงจะถอดถ่ายได้เพื่อที่จะไปถอด กิ๊บล็อกก่อน คือมันก็จะลำบากนิดนึง เราจะถอดเข็มขัดออกมาแล้วถอดจุกเพื่อให้น้ำมันมันไหล โอ้พอเราถอดแล้ว เราก็ทำความสะอาดจุก กับเข็มขัดให้เรียบร้อย เราก็ทำความสะอาดจุกปิดอันเดิมกับเข็มขัดให้เรียบร้อยเพราะ เราจะมาใส่ กับท่อใหม่ เราก็จะทำการตัด แล้วเราท่อใหม่ออกมา เราก็เอาจุก ใส่กลับเข้าไป เราก็จะร้อยข้ามไปฝั่งนู้นเหมือนรถปีใหม่เลย เพื่อรอเดี๋ยวเราถอดอันนี้ออก แล้วก็เอานี้เสียบ ได้เลย เราก็หาวิธีถอด ท่อมันออก ถอดท่อเดิมออกเอาเข็มขัดเดิมออกมา ปึ๊บ ทำการดึงของเดิมออก ทำการดึงของเดิมออกเห็นไหมว่าของเดิม มันจะเป็นแบบนี้ เป็นท่อใส่แล้วงอลงใต้เครื่อง เสร็จแล้วเราก็เข็มขัด เดิมใส่ แล้วก็ท่อใหม่ ใส่กลับเข้าไป แล้วก็ล็อกเข็มขัด ล็อกเข็มขัดเดิมเรียบร้อยเราก็ไปจัดระเบียบ สายท่อ อันนี้หลังจากเราเปลี่ยนท่อน้ำมันใหม่เสร็จเรียบร้อย เปลี่ยนใหม่เสร็จเรียบร้อยเราก็ไม่ได้เลาะกลับที่เดิมเหมือนของเดิมจะเห็นได้ว่าสายมันคนละแบบกัน ซึ่งของเดิมมันลงใต้เครื่องกลางเครื่องแล้วลงใต้ท้องเครื่องแต่คราวนี้เรามาใช้ของใหม่ ใช้ท่อปี 14 ถึง 22 ของ Sportster มันก็จะมาเลื้อยออกข้างนี้ถ้าเป็นรถปีใหม่แล้วสายมันก็จะโค้งไป แล้วก็จะมีกิ๊บ เหมือนในตัวเนี้ย เหมือนในที่ล็อกสายคลัตช์เนี่ยล็อกอยู่ใต้ เฟรมใต้คานตัวนี้ตรงนี้ คราวนี้คันนี้มันไม่มีมาเราก็เลยไม่ล็อกแล้วเราอยากจะให้มันถ่ายง่ายกว่าเดิมด้วยซ้ำจากเดิมเนี่ยนี่เห็นไหม ของเดิมเนี่ยมันลงรูนี้ นี่ลงรูนี้แล้วลงไปใต้เครื่องเลยลงไปกลางเครื่องเลยซึ่งรถปีใหม่ปีเก่ามีรูตัวนี้เหมือนกัน รถปีใหม่จะไปซื้อท่อปีเก่ามาใส่ก็ได้นะแต่พอมาใส่แล้วรถปีใหม่คุณก็ต้องเอาลงรูนี้ซึ่งมันจะถ่ายน้ำมันเครื่องมันก็ต้องมุดใต้ท้องลำบากหน่อยอันนี้เราก็เลยเลื้อยใช้ท่อปีใหม่เลื้อย อยู่นี่ เวลาต่อไปคุณจะถ่ายน้ำมันเครื่อง เอากระป๋องมาหนึ่งใบ ตั้ง ใส่ปากแบน ดึงจุกปุ๊บ แล้วมันก็จะลงมา ป๊าบ ถ่ายจนเสร็จปิดจุก เลื่อนกระบะปุ๊บแล้วก็มาถ่ายน็อต primary ต่อได้เลย หรือจะถ่ายถ้ากระบะยาวก็ถ่ายพร้อมกันได้เลยสองอัน เปิดนี้หนึ่งเปิดนี้สองถ่ายพร้อมกันเลย แค่นั้นจบข่าว ถ่ายง่ายๆเลยวัยรุ่น เทคนิคนี้รถปีเก่าใครที่ท่อตัวนี้แตก แล้วต้องเปลี่ยน ผมแนะนำเลย ซื้อท่อปีใหม่มาใส่จบ เปลี่ยนง่ายๆ สบายๆ นั่งไขว่ห้าง ปากแบนหนึ่งตัวนั่งไขว่ห้าง จบ ไม่ต้องมุด โอเคนะครับวัยรุ่น ใครอยากไปใช้ใช้ได้ เอาเทคนิคนี้ไปลองใช้ดูได้ครับ โอเคครับวัยรุ่น